นิทานสั้นเรื่องสมบัติที่แท้จริงของจิ๊บนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อจิ๊บผู้ซึ่งมีนิสัยขี้เกียจเป็นที่สุดวันๆเอาแต่กินแล้วก็นอน ไม่ยอมทำมาหากิน วันหนึ่ง จิ๊บได้ยินข่าวลือเรื่องสมบัติลึกลับในป่าใหญ่ที่มีแต่คนร่ำรวยเท่านั้นที่จะได้ไป จิ๊บคิดในใจว่านี่แหละโอกาสของฉัน เช้าวันรุ่งขึ้น จิ๊บตื่นแต่เช้าพร้อมกับย่ามที่เต็มไปด้วยขนมและของกิน เขาออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ป่าลึกอย่างไม่รีบร้อน เดินไปกินไป จนกระทั่งมาถึงลำธารแห่งหนึ่ง จิ๊บเห็นก้อนหินสวยงามก้อนหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจนอนพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างลำธารพร้อมกินขนมอย่างเอร็ดอร่อยจู่ๆก็มีเสียงก้องกังวานจากบนฟ้าดังขึ้นมาว่า หากเจ้าต้องการสมบัติล้ำค่า ต้องแลกมาด้วยการทำงานหนัก จิ๊บตกใจมากรีบลุกขึ้นนั่ง กวาดสายตามองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใคร จิ๊บยักไหล่แล้วคิดว่าเสียงหลอนไปเองนะ เขาออกเดินทางต่อ ผ่านไปอีกครู่ใหญ่ เขาก็มาถึงทางแยกที่มีป้ายบอกว่า ไปทางซ้ายเจอสมบัติ ไปทางขวาเจอความพยายาม จิ๊บไม่ลังเลที่จะไปทางซ้าย เพราะสมบัติคือสิ่งที่เขาต้องการที่สุด เขาเดินเข้าไปในป่าด้วยความตื่นเต้น
Okay.
แต่แล้วเขาก็ต้องเจอกับป่าที่รกทึบ มีหนามแหลมคมขวางทางอยู่เต็มไป จิ๊บต้องแหวกทางไปอย่างยากลำบาก เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่น ร่างกายก็เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เขาเริ่มหงุดหงิดและบ่นออกมา ทำไมมันยากอย่างนี้นะ ในที่สุดเขาก็มาถึงหน้าผาที่สูงชัน เขาเห็นกล่องสมบัติสีทองอร่ามวางอยู่บนยอดหน้าผา จิ๊บตัดสินใจปีนขึ้นไปอย่างทุลักทุเล พอปีนไปถึงยอดเขาก็รีบเปิดกล่องออกดู ปรากฏว่าในกล่องมีกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนว่าสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งของ แต่คือประสบการณ์และความพยายามที่เจ้าได้ทุ่มเทลงไป จิ๊บถึงกับอึ้งไปเลย เขาหัวเราะให้กับความโง่ของตัวเอง แล้วก็รู้สึกเหนื่อยจนหมดแรง จึงตัดสินใจนอนหลับบนยอดหน้าผาที่เย็นสบาย เช้าวันรุ่งขึ้น จิ๊บตื่นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น เขาเริ่มคิดได้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้สมบัติล้ำค่า แต่คือการได้ลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยความพยายามของตัวเอง
Okay.
จิ๊บตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากลับทางไหน แต่ก็เดินไปเรื่อยๆ อย่างไม่ย่อท้อ ระหว่างทางเขาก็เจอเหล่าสัตว์ป่าน่ารักมากมาย เจอต้นไม้ที่สวยงาม และรู้สึกสนุกกับการเดินทาง จนในที่สุดก็เดินทางกลับถึงหมู่บ้านโดยสวัสดิภาพ จิ๊บกลับมาเป็นคนใหม่ เขาเริ่มต้นทำงานอย่างขยันขันแข็งด้วยความสุขและสนุกสนาน เขาไม่ได้รวยขึ้นจากสมบัติลึกลับ แต่เขารวยขึ้นจากความสุขที่ได้จากการทำงานหนักและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งของ แต่เป็นความสุขที่ได้จากการลงมือทำบางสิ่งด้วยความพยายามของเราเอง นิทานจบแล้วครับ